สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มารับประทานอาหารเย็นนะครับ มีผัดกะเพรากุ้งมีหลายอย่างครับมีทุกอย่างครับมีข้าวมีไข่ดาวครับ แล้วก็มีหน่อไม้ด้วยครับ กินอร่อยมากเลยครับรสชาติหอมหวานครับอร่อยแซ่บหลายอีหลีครับ มีไข่ดาวด้วยครับมี หลายอย่างครับเมนูอาหารเย็นครับสุดแซ่บสุดแสนจะอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆครับ